พอภูมิโคกหนองนา บ้านการหมู่ที่สามตำบลหนองสังอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ยินดีต้อนรับครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผลหมากรากไม้ มีครบครับ พืชผักนะครับ ภาษาไทยว่า มะเขือพวงภาษาอีสานว่าหมากแข้ง เยอะครับ มองขึ้นไปบนยอดไม้ เห็นดอกดอกอัญชันก็ มีเยอะครับดอกอัญชัน เป็นสมุนไพรชั้นดี ครับสองข้าง ปลูกพืชผัก ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ เต็มสอง ภาคคลองนะครับนี่คือคลองรูปคลอง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ภาษาอีสานว่าพักใส่ ภาษากลางแล้วว่ามะละขี้นก นี่นะครับมะละขี้นกนี่ นี่คือของดีนะครับนี่ขาดไม่ได้เขาเรียกว่าอาหารที่ไม่ต้องคิด คืออะไรเอ่ยอาหารที่ไม่ต้องคิด กระเพรานะครับเอาไปผัดกระเพรา โอเคถาม คนที่อยู่หน้ากล้องนี้ก่อน ทำอะไรครับ
เก็บใบกระบาครับ
เก็บใบกะเพรา
ครับเอกข้อหนูครับ
โอ้ไปคั่วหนูโอ้มันทำหลายๆอย่างนะ ไปคั่วหนูอืออันหนูมาจากไหน
เมื่อจากพูดได้ครับ
โอ้ก็ได้แถวเนี้ยนะ
ครับ
หนูเยอะไหม ครับนี่นะครับ ใครที่ไม่มีกะเพราก็โอ้โหเนี่ยนะครับมีเยอะเลยกะเพรานะครับ
มันเยอะ
อันนี้อันนี้เป็นมุม
เป็นพืช กล้วยนะ กล้วยมะพร้าว ครับ
ปลูกริมคลอง
อ่าริมคลองตัวนี้นะครับ มีต้น แคนะครับโอ้โหกล้วยขายประจำไหมครับ
ขายประจำ
เออมันก็ไม่ใช่มีจุดนี้จุดเดียวนะแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดใหญ่ แล้วก็กล้วยพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็ กล้วยหอมกล้วยไข่
กล้วยกล้วยก็หอมกล้วยไข่
เออไม่ใช่กล้วยไข่กำแพงเพชร
โอ้นี่นะครับกล้วยไข่กำแพงเพชร อร่อยนะครับเนี่ยต้นกล้วยไข่กำแพงเพชรก็กำลัง ขยายพันธุ์นะครับ
ก็
อันนี้ก็คงจะเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรเหมือนกัน
ครับ แล้วก็เป็นต้นฝางแล้วก็เป็นที่พักอาศัยด้วย
โอ้ ครับฝางก็มี โอ้
แล้วมีมีที่พักอาศัยอยู่
โห นี่ดี นี่คือต้นชงโคนะครับ กำลัง เอาดอกนี้ผ่านไปแล้วนะครับมีอยู่ไม่มากดอกสีม่วงสวยงามแต่ว่ามีลูกนะครับ กำลังแห้งกำลังจะพออีกสักหน่อยก็ เก็บไปปลูกขยายพันธุ์ได้นะครับดอกชงโค มองเข้าไป อีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นผักติ้ว กินกับ เอาไปต้มเอาไปแกงได้นะครับต้ม อ่าต้มปลาต้มอะไรต้มได้
อันนี้จะเป็น
อะไรครับเนี่ย
เอ่อ
อันนี้ยี่หร่าที่แท้ก็คือต้นนี้นะครับ เป็นจะความสูงก็จะประมาณเท่านี้นะครับตระกูลคล้ายกับตระกูลโหระพานะครับ ตระกูลโหระพาเอาไปทำปรุงเป็นใส่อาหารนะ ตระกูลโหระพาตระกูลใบกะเพราพะยี่ตู่แมงลักอย่างนี้
หอมแรง
แต่ว่าต้นใหญ่กว่านะครับหอมแรงนะครับ อืม หอมแรงจริงๆหอมต้นหม่อนนะโอ้ดูดูดูผลของมันนะครับ ลูกของมัน เอาไปทำทำไวน์นะครับ มีคุณค่าทางอาหารเยอะเลยอันนี้ต้นผงชูรส มันก็เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกชมพู่ใช่ไหมครับนี่ สิ่งที่มากที่สุดนะ ก็คือต้นแคแคเนี่ยเรามาดู นี่ปลา สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยการเลี้ยงปลานี่นะครับอากาศเย็นๆเต็มเลย ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไก่ ไก่พันไข่ก็มีนะครับ แปลงของ พอภูมิโคกหนองนานี้นะครับครบวงจร ในการอยู่อย่าง ปลอดภัย ไร้มลพิษ นี่คือชมพู่ สวยงามครับ มีพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับตามหัวคะนาทองคำ ไว้เก็บ กินนะครับ ไว้กินไว้ขายครับ นี่คือทางเข้า มองไปไกลๆก็จะเห็น เหรียญเพาะชำนะครับ ก็คลอง คลองไส้ไก่ล้อมรอบนะครับเป็นคลองเป็นแปลงโคกหนองนาที่มีคลองไส้ไก่ล้อมรอบแปลงนะครับ นอกจากมีกองคลองไส้ไก่แล้วก็ยังมี หัวคะนาทองคำนะครับ ล้อมรอบแปลงอีกชั้นหนึ่งนะครับป้องกันไม่ให้น้ำ ซึ่งเป็นสารเคมีจากอ้อยนะครับเข้ามาภายในแปลงนะครับ ดังนั้นจึงรับประกันได้ว่า พอภูมิโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนแปลงนี้จะปลอดจากสารพิษนะครับจาก เรียกว่าเป็นแปลงปลอดภัยนะครับ